Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
อ่าสวัสดีเพื่อนนะครับผมก็กลับมาพบกับ Total War Shogun ทู กันอีกครั้งนะครับผม ก็ตะกี้ผมรีเซรี save ไปนะครับผม ไปตรงจุดที่อิมากาวะอันเนี้ยโทโยโทมิเนี่ยมาขอทำพันธมิตรนะครับผม ตะกี้ผม re-save ไปแล้วก็กดตกลงเลย นี่ครับผมก็อิมากาวะออกออกจากการเป็นศัตรูกับเราแล้วนะครับผม เยี่ยมมากเลยตอนนี้ ก็ที่หายห่วงแน่นอนคืออิมากาวะกับทาเคดะโอเคเยี่ยมมาก ก็ศัตรูที่เรามีอยู่ตอนนี้คืออะไรเนี่ยซุซุย โอ้ตระกูลอาชิคังะตระกูลโชกุน แล้วก็ฮัตโตรินะครับผม โอเคก็เล่นกันให้ระวัง อ่าก็ไอตาที่เราฆ่าคนจากฮัตโตริไปหนึ่งคนนะครับผม จาก part ที่แล้วนะครับผมก็ จะไงต่อดี ก็ เอาเป็นว่าตอนนี้เราจะ ก็ฆ่าไปแล้วอ่ะเดินอีกได้ไหมถ้าผมจะตรงไปทางเนี่ย <coughs> ตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านตะวันตะวันออกตรงเนี้ย ก็น่าจะเจอกับพวกทาเคดะ ก็อันตรายมาก ใช่ผมจะสร้างทหารไว้ อีกสอง turn เหรอเงินผมมีห้าพันกว่ากลัวอะไร สร้างนี่เลยครับผมโดโจ <coughs> เดี๋ยวดูก่อน ไอ้พวกนี้อัปเกรดอ๋ออัปเกรดอันนี้ได้นะครับผมท่าเรือ เอานี่แล้วกันอ่าปราสาทขั้นสุดยอดอ่า ก็คือปราสาท อ่า เออปราสาทไดเมียวแล้วนั่นเองนะครับผมก็ห้า turn รอกันเลยรอนานเลย อ่า ก็ ผม re-save ไงก็มันจะเหมือน part ที่แล้วตรงส่วนนิดนึง สุรุกะตรงนี้ก็ที่เรายังอยู่สุรุกะเราจะออกจากสุรุกะนะครับผม เรือตรงนี้ อ่าซาซากามิเดี๋ยวไปดูก่อนคือใคร โอโจอีกแล้วเหรอทำไมมันคลองเยอะจัง โอ้โหสุดยอดเลยโฮโจ ก็อาจจะเห็นกระตุกนิดนึงนะครับผม เนื่องจากผมไปปรับ ผมหายแล้วล่ะเรื่องไอเนี่ย driver มันก็เลยทำให้ความละเอียดภาพมันสูงไปหน่อย มันเลย lag เงี้ย ก็พอจะทนไปก่อนนะครับผม อันนี้เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเดินไปทางตะวันออกก็ งั้นเราจะจะจะอ้อมไปทางนี้ไหม มันจะติดท่องภูเขาตรงนี้ ตรงนี้ฮิดะฮิเดะฮิดะ ผมอยากรู้เหมือนกันเอเวซึงิอยู่ตรงไหน อาจจะไปสู้เคนชินซะหน่อยเคนชินซะหน่อยโอเคลิ้นพันกันอีกอะ ก็เดี๋ยวจะตรงไปดูตรงนี้นะผมเซาอิตาโนะ อ่าเดินผ่านตรงนี้ได้โอเค ก็ turn นี้เราเดินไปแล้วนะผมก็รอไป นี่ฐานที่เราช่วยสู้อ่า อ่ามิคาวะนะผมก็ เอามาเฝ้าหนึ่งคนหนึ่งร้อยคนโอเคข้าม turn เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน โอเค ก็ โอเค ก็ยังเป็นพันธมิตรกับคิตาบาทาเกะแล้วก็การค้านะครับผม <coughs> อืม อ๋อ นี่คือสายนะผมที่เราอัพ น่าจะอย่างนั้น ชินโต อ๋อ เรานับถือศาสนาชินโต แต่ถ้าเป็นโอดะโนบุนากะเนี่ยจะนับถือคริสต์นะครับผม ประมาณคริสต์เนี่ย โนบุนากะตอนนี้ก็ โอ้โห สิบสี่ ปี ห้า ก็โนบุยุกิ สิบเอ็ด ปี คนนี้โดนฆ่านะผม โดนโนบุนากะฆ่า <laughs> ไม่อยากจะบอกเลย ก็เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดแล้วกันนะครับผม ผมเล่าไปหรือยังเนี่ย ถ้าทางจะยังก็ข้าม turn แล้วกัน โมริ โทคุกาวะ อ่า <coughs> โอ้โหแหลกจัง อืม โอเค เดี๋ยวจะไปปรับกราฟิกแล้วกันทีหลังนะครับผม ก็ให้จบ part นี้ไปก่อน มิโยชิ สามพี่น้องมิโยชิของมาสึนากะ ฮาตาโนะ ซาไก ก็ของมาสึนากะอีกอะ โมกามินี่ก็
Rebellions grow in strength over time and can't be left unchecked.
อืม ช่างมันเถอะโอ้ ตอนนี้คนประท้วงหนักเลยนะครับผม ก็อ่า
We must always act quickly in these instances, Lord.
ได้สายใหม่ แล้วรู้สึกว่าถ้า เราอัพตรงนี้เราจะได้ Powder Marker อื
Otherwise the Slaanesh rebels may capture a province.
ม Fire Projecting อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ Fire Projecting ก็เลือกอัพไปนะผม อีกแปด turn อีกนาน ไม่เป็นไร สู้ๆ แต่ก่อนเลยต้อง save ไว้ก่อน ก่อนตายนะผม กลัวตาย กลัวตาย ต้อง save ไว้ก่อน เดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรตรงนี้แวบๆ เดี๋ยวเช็ค เดี๋ยวเช็คดูก่อน Cast to อ่า โอเค save เกม ผมเห็นอะไรตรงนี้แวบๆ อู้ อู้ นี่มันทหารของ ของไซโต้ จะมายึดคืนใช่ไหม ถ้าใช่ก็ประกาศเบย มา จำนวนทหารของเราเยอะกว่านะครับผม ได้เปรียบแน่นอน ไซโต้ทำไมอักษรเหมือนโจโซคาเบะเลย แต่ช่างมันเถอะ <coughs> อาจจะไม่ใช่ผมอาจจะจำอักษร เอ่อ รูปธงผิดนะครับผม ปะทะแม่งเบย ชนะต้องชนะต้องชนะ มีไดเมียวถึง เอ่อ คนเก่งถึงสองคน อืม โอ้โห รู้สึกว่าจำนวนทหารที่เราเสียไป แตกต่างกันมากนะครับผม หนีไปเลยเหรอ มิโนะถึงกับหนีเลยเหรอ ไซโต้ ไซโต้ดิ กองกำลังไซโต้เดินไม่ได้แล้ว โอ้ ผมว่ามันคงมายึดปราสาทคืนแน่นอน แต่ว่าปราสาทมันโดนเผาไปแล้ว โอเค ก็ใน turn นี้เราจะ ฐานตรงนี้ไปถึงไหนแล้วอ่ะ ก็สร้างไว้เยอะๆครับตรงนี้ ถ้าศัตรูมาบุกนี่ถือว่า ต้องมีทหาร save ไว้ก่อนอ่ะ แต่ถ้ามาจำนวนมากนี่ก็ไม่น่าไหวอ่ะ นะผมก็ อ่า ก็อีกสี่ สี่เดือนนะผม ไม่ใช่สี่เดือน สี่ turn turn หนึ่งเท่ากับสี่เดือน ก็เคย ก็คือบอกไปแล้ว แต่ก่อนอื่นเรือเราอยู่ตรงไหนเนี่ย เรือเรา เรือเรา โอ้ ไปสุดนู่นเลย อ่า เนี่ยผม ซากามิ ก็เป็นของโฮโจ ผมจะผ่านค่ะ อ่า ช่องแคบตรงนี้ดู เป็นของใคร <coughs> โอ้ โอ้ ตะลึงนะเนี่ย โฮโจ ทำไมมันเยอะเกินไปไหมเนี่ย ก็คือโฮโจเนี่ยมันจะทอง เอ่อ ครองภูมิภาคคันโตนะผม เยอะมาก โฮโจโซอุน โฮโจอุจิมาสะ ที่ผมรู้จักก็มีประมาณนี้ turn หน้าครับผม บุกถล่มมิโนะ จากการเป็นพันธมิตรกับเรา ตอนนี้มาทรยศ ก็โดนแน่ รอก่อน เวซึงิ นั่นไง โจโตคาเบะ โอโตโมะ โชนิ อืม รอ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  อ่ะ ฮะ คิตาบาทาเกะโดนตีแล้วเหรอ ใครตีไปเอ่ย นี่ไงผมว่าแล้วมันต้องมายึด ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมก็ยึดคืน อ่า ว่าแล้วมันจะต้องทำอย่างนี้ มิโนะ โอเค ช่างมัน อะไร ทาคิกาวะ มันคือใครเนี่ย ช่างมันเถอะ <coughs> ปราสาทยังไฟไหม้อยู่ เรียกได้ว่าเอาทหารมาตายฟรีๆ นะครับผม เอาทหารมาตายฟรีต่อหน้ากองทัพโนบุนากะ ไม่ใช่โนบุยุกิ ไม่ใช่โนบุฮิเดะสิโอ จำผิดอีกอะ กะจะวางเผาแต่ไม่ต้องอะ ถล่มเบย อืม เปลืองประชากรมาก น่าดูทหารของผม โอ้ ยังไงก็ชนะอยู่ดี ทำยังไงต่อครับ ทำยังไงต่อ เผาเบย เผาเยอะเหรอ <coughs> ก็คิตาบาทาเกะโดนตีนะผม เดี๋ยวดูก่อนใครตีไป อ้อ ดูเหมือนว่าโดนตีแล้วยึดคืนกลับมาได้นะผม ก็ขอแสดงความยินดี <laughs> โห ทหารตรู ผมจะเอากับ อืม อันนี้ก่อนนะผมกับ กับ เอ่อ โอวาริก่อนนะครับผมก็ อ่ะ โอ้โห ไม่พอ อืม โอเค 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 ส่วนหนึ่ง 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 เดี๋ยวดูก่อน เอาอันไหนดี เอาพลธนูไปสองแล้วกัน ไม่ หมดเลยนี่แหละ มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ เข้าใจแล้ว เข้าได้บางคน คนที่จะเข้าก็ประมาณนี้ เข้าได้ไหม โอเค เข้าได้นะผมก็ ตอนนี้ภาษีน่าจะมาเกณฑ์ปกติแล้วล่ะ อ่า เอาให้สุดเลย ประชากรคงไม่ว่าผมนะ เรียกได้ว่าเรารวย รวยมากตอนนี้ เดี๋ยวผมจะครองใต้ล่าให้ได้ <laughs> หวังว่าคงไม่ตายก่อนนะ ก็เดินทางต่อนะ ผมใช้เรือเดินทางต่อ อะไรอ่ะ อืม ตรงนี้เป็นทุ่งกว้างเหรอ ตอนนี้ก็จะเอาเรือมา มันมีการบุกเกาหลีไหมเนี่ย ถ้ามีนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย เนี่ยนะผมเกาหลี โชกุนภาคสามคงผมว่าถ้ามันมีคงจะบุกเกาหลีได้อะ <laughs> คงไม่มีแล้วล่ะโชกุนเนี่ย มันอัปเกรดมาจนสุดขนาดนี้แล้ว อืม ก็ทำไงต่อดี เราจะทำไงในเรื่องยังไงต่อดี อีกเจ็ด turn ก็จะได้คลาสใหม่ ตอนนี้ก็ อืม โอ้ มันคืออะไรอะสีแดง มันจะเยอะไปไหมเนี่ย สีแดงคือคนไม่ชอบใช่ไหมทั้งหมด สีขาวนี่ก็คืออยู่ในปกติ หน้าบุกฮะ อาชิคางะ ตระกูลโชกุน โอ้ อาชินะนี่ผมไม่รู้จักอะ ฮัตโตรินี่รู้จัก โคโจรู้จัก อิกิอิโกะนี่ อิโกะ อิกินี่มันคน เอ่อ มันเป็นกลุ่มเดียวกับพวกพระใช่ไหมเนี่ย พระ พระนักรบอะ ผมไม่แน่ใจนะ อิมากาวะรู้จัก คิตะบาทาเกะรู้จัก ทาเคดะรู้จัก โทคุกาวะรู้จัก ซึซึมิไม่รู้จัก ซึซึอิดิ ไม่ใช่ซึซึมิ อืม อักษรเหมือนอิมากาวะเลย แต่ว่าอิมากาวะ อิมากาวะจะมีสองขีด ไม่ใช่ ไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่อิมากาวะสิ อ่า อิมากาวะนั่นแหละ แต่ว่ามันมีหลาย หลายธงนะครับผม อิมากาวะเนี่ย แต่ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมกันต่อ <laughs> โอเค อีกสาม turn ก็สร้างฐานไว้รอหนึ่งคนเลย อ่า คาตานะครับผม คาตานะ เราจะตุนไว้ก่อน ผมจะสร้างแค่นี้อะ ที่เหลือไว้อัปเกรดเมืองนะครับผม ก็ท่าเรือ ก็ไอตรงนี้มันต้องอัพอะไรอะ สวอต สคูลเนี่ย โอเค ข้าม turn ก่อนนะครับผม จบ turn อะไรอะ ผมเห็น เอ่อ โทคุกาวะมาทำอะไรแถวนั้น โอเค เดี๋ยวสิ อย่าค้างนะ อย่าค้างนะ ถ้าค้างจบนะ โอเค เยี่ยมมาก ซาไกฮายากะ อืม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 อิมากาวะเคลื่อนไหวแล้วนะครับผม ซาดาสึเกะ มันเป็นนินจาของฝ่ายไหนเนี่ย มิโนะตอนนี้ชาวบ้าน โวยวายแล้วนะผม แต่ผมจะไม่ดูแลมิโนะเด็ดขาด อืม ปล่อยชาวบ้านไป <laughs> ก็ตะกี้ผม คาตานะซามูไรใช่ไหม คาตานะอีกหนึ่ง turn อืม ตอนนี้ฐานพวกนี้จะทำอะไรดี ใช่เดินทางเรือก่อน ขั้นแรกต้องเดินทางเรือก่อน ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อดี อ่า ไปนู่นเลย บริเวณนี้มัน โฮโฮโฮ อะไรเนี่ย ธงเหมือนผมฮะ ฮิตาชิเหรอ นี่เป็นธงของอันนี้นี่ว่ะอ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 ่ะจำชื่อไม่ได้ ธงของอาชินะ โอ ก็ดูเหมือนว่าโฮโจจะมาป้องปิดไว้นะครับผม เรื่องของโฮโจ แต่ตอนนี้ผมสามารถสู้มันได้ แต่ถ้าผมสู้จะเป็นการประกาศสงครามชัดๆ ก็เดินทางต่อ จะไป ตอนนี้เรายังสนิทกับอิมากาวะอยู่นะครับผม <coughs> ไม่เชิงสนิทหรอกก็ไม่มี ไม่มี ไม่อยู่ในรายชื่อ ศัตรูนะครับผม ผมจะผ่านโอมิไปได้ไหมอ่ะ นี่ไงโอมิ ไม่ให้ผ่านอ่ะ ถ้าเกิดผ่านจะเป็นการประกาศสงครามอ่ะ อืม มันขอเดินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เดิน turn อ่ะ ว่ากี่ turn จะเดินดี โอเค ตอนนี้ฟักพื้นก่อน ตาหน้าบุกเลยแล้วกัน ตาหน้า ผมจะคัดทหาร แล้วไปบุกเลย ตอนนี้เงินพุ่งพวยครับ ภาษีจากประชาชน <coughs> โอเค มันซ่อนตัวเหรอ ฮะ โทคุกาวะ เดินมาแล้วหาย น่าจะเป็นนินจานะผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาโอวาริ เดี๋ยวเดี๋ยว ใครอะ ธงอย่างนี้มันฮัตโตรินี่หว่า โอ้ ฮัตโตริ ผมกลัวว่ามันจะเยอะดิ นี่ครับ ถ้า <coughs> นี่อ่ะ มันเลือกเป้าหมายสวอตสกูล ช่างมันเถอะ แต่ตอนนี้ฮัตโตริมานะครับผม ดูก่อน โอ้โน มีแค่นี้เองเหรอ โอ้ นึกว่าจะเยอะ ขั้นแรกเลยนะ ผมจะบุกทะลวงมันก่อน ฐานพวกนี้ส่วนหนึ่ง มาประจำการ เข้าได้ไหมได้ ผมจะไม่ให้มันมาตีปราสาทเด็ดขาดไม่งั้นมันจะไฟไหม้ ก็คือรีบจัดการมันก่อนที่จะสาย ดูจากจำนวนน่าจะรู้แล้วสินะ อ้าวมีนินจาจากฮัตโตริด้วยฮะ เดี๋ยวสังหารเลย โอ้ยังไงก็ชนะ นายส่งคนมาตายชัดฮัตโตริ ไปนู่นเลยหรือ นินจาโจมตีได้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจ ไม่ได้เหรอ อ่า ดีนะยังสู้ได้ ทำไมผมเดินเข้ามาอาณาเขตของคิตาบาทาเกะได้อะ หรือว่ามันโดนตีแตกไปแล้ว โอ้ ก็ได้รับชัยชนะไปอีก อ๋อ นี่ไงคิตาบาทาเกะ โอ้โห นี่เราเข้ามาในอาณาเขตนายนี่ What the heck นี่ผมเดินเข้าคิตาบาทาเกะได้แบบปลอดภัยได้ยังไงกัน สงสัยเพราะว่าฮัตโตริมันมานะครับผมก็คิตะ คิตาบาทาเกะเลยให้มาข้ามในเส้นทางมันได้นะครับผม หกพัน โอ้โห เรียกได้ว่าโนบุรกะ โนบุ ไม่ใช่โนบุรกะสิ โนบุฮิเดะเก่งแล้วตอนนี้ และตอนนี้ทหารหลักของผมก็อัพได้นะผม ทากายามะ โมเนโยรินะผมอัพคลาสแล้ว ผมจะเลือกเป็นสาย warrior เหมือนเดิม สาย warrior กับสายเดินไกลแล้วกัน เอากึ่งๆเลย ตรงนี้ก็อัพได้แล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันตรงนี้มันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับผม นี่ครับ โอยาบัง โอยาบัง เดี๋ยวจะกลับลังแล้วนะผม เรียกลังเลย เราออกมาถึงนี่แล้วอ่ะ จะให้กลับลังได้ยังไง เดินต่อไปเลยไปโอมิเนี่ย ถ้าพูดถึงโอมิผมจะนึกถึง โอ้ ลืมเดินเรือเลย อ่า ผมจะนึกถึงใครดี เอจิเซน ไม่ไม่ เอจิเซนนั่นอาซากุระ ผมจะนึกถึง อืม ลืมชื่อไปแล้ว โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ศึกษานาน ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ที่มันแต่งงานกับเจ้าหญิงโน เอ่อ เจ้าหญิงโนฮิเมะ ไม่ใช่ดี เจ้าหญิงโนฮิเมะนั่นมัน แฟนโนบุรกะ ผมเข้าใจผิด โอ้ อ่า เดี๋ยวผมต้องไปศึกษามาแล้ว ไม่ได้ศึกษานานลืมเลย โอ้ ไซโต้บุกอีก น้องสาวของโนบุรกะนะ ผมไปแต่งงานกับ อ่า อาซากุระก็ไม่ใช่ อ่ะ แป๊บหนึ่ง ของโอมิอ่ะ ลืมไปได้ไงเนี่ย แต่ตอนนี้ผมเห็นอะไร ไซโต้มันยังแค้นแข็งแค้นผม ตอนนี้ผมเดินไปนู่นได้ ถือว่าแจ่ม ก็ตอนนี้ปราสาทผมเสร็จยัง เสร็จแล้วนี่หวะ อ้าว ตรงนี้โดนเหรอ สวัสดสกูโดนเหรอ อ้าว ตอนนี้ผมก็อัพคลาสได้ใหม่แล้ว เนื่องจากว่าอันนี้มันโดนนะครับผม มันโดนเผาสวัสดสกู อ่า ก็อัพคลาสใหม่ได้แจ่มเลย เราจะนินจาไปดีไหม นินจาแต่ จังหวัดผมมันไม่ได้เน้นการลอบดิ รอบ รอบแอบดูอะไรเงี้ย มันเน้นการโจมตีก็น่าจะอัพพวก เหมือนเดิมครับ คาตานะซามูไรอยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่มีอีก สงสัยต้องรอหายอันนี้นะบอก อ่ะช่างมันเถอะ อัพ อัพไปเถอะ อัพ อัพนินจาไปเลย ไซโต้มาดิ ไซโต้ ยิ่งส่งคนมาก็ยิ่งตายเท่านั้น เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ เริ่มไปกันใหญ่แล้ว save ไว้ แคสก่อนนะ ผมต้อง save ไว้ก่อน <coughs> มิคาวะมาทำไม มิคาวะมาทำไม เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผม ถ้ามิคาวะยังใจดีคงจะไม่ตีผม มิคาวะมาทำไม ถ้าผมรู้ว่ามิคาวะมา ผมจะให้ ผมจะให้ไซโต้ ไม่ไม่ไม่ โอ้ มิคาวะมาผมคงไม่เอาทหารไปตรงนั้นหรอก ผมจะเอามากองไว้ในปราสาทเนี่ย หวังว่าคงจะไม่ถล่มผมนะ มิคาวะเป็นแค่เฉลยนี่นะ คงจะไม่ทำอย่างนั้นสินะ ภาษีตอนนี้ก็เครียดอีก โอ้ เอาเป็นเกณฑ์ต่ำสุดของต่ำสุด ห้าสิบสองบาท โอ้ ผมดูสถานะกับมิคาวะก่อน นี่ไงมันเป็นเฉลย โทคุกาวะเนี่ย มันจะมาทำอะไรกับผม น่ากลัวว่ะอยู่ตรงเนี้ย โอเค ก็ ข้ามเทิร์น อย่าตีนะ อย่าตี ขอร้อง โอ้โห โอเคครับ มันไม่ตีผม มันไม่ตีผม โทคุกาวะขอบคุณมาก ไม่ตีผม ผมลืมเดินเรืออีกแล้ว อืม รอเวลาผ่านไป ไซโต้จะบุกหรือเปล่า อะไร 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 อิมากาวะ โอ้โห นี่มันได้โอกาสเลยนะเนี่ย อิมากาวะ ไซโต้มาตีผมอีก
Recruited so many units
<sighs> โทคุกาวะทั้งหมดนี่
the treasury is buckling under the weight of their upkeep.
อ่าโทคุกาวะ นี่มันผ่านเส้นทางผมไปโอมินะครับผม ไปอิเซะ ก่อนนะครับผม
Capturing new provinces would spare the cost,
แล้วพอ เห็นอ่า อิมากาวะเห็นที เผลอครับผมไม่มีใคร
as well as getting our soldiers to good use.
อยู่ในปราสาทมา บุกเลย โอ้โห
Raising taxes will also help, although that also increases the chances of insurrection among
<coughs> นี่คือจุดจบของ อ่า โทคุกาวะนะครับผม ก็คือถ้าเกิดมันมีปราสาทเดียวแล้วมันโดนยึดอ่ะ ก็คือจะจบเกมทันที แล้วตอนนี้เสบียงผมติดลบ จะเอาคืนดีไหม ถ้าเกิดหนึ่งผมเอาคืน จะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือผมจะเป็นศัตรูกับมัน แต่ถ้าผมยึดคืนได้ผมจะได้เสบียงอะไรคืนหมด อ๋อ shit แต่ตอนนี้ก็กำจัดเฉลยไปได้แล้ว แต่ผมไม่อยากให้มันไปเลยอ่ะ ถ้ามันใจดีขนาดนั้นอ่ะ มันไม่ยอม มันไม่ตีผมด้วยเฉลย โทคุกาวะเนี่ย ซึ่งแน่นอนผมคาดการไว้ โทโยโทมิจะมาบุกโอวาริแน่นอน ซึ่งผมว่าน่าจะรอดไป turn หนึ่งได้ ก่อนอื่นเลยต้องขับไล่ไอ้พวกนี้ก่อน ไซโต้ ส่งลูกกระจอกมาเหรอ เอามาเหอะ เก้าร้อยต่อจำนวนลูกกระจอกแบบเนี้ย แต่มันก็ทำให้ทหารของผมลดลงไปมากเลย โอ้ย เกลียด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  ตรงนี้คืออะไรอะ สุสานเหรอ มันปรับใหม่หรือเปล่า ครับผมเราจะปล่อยมันรอดไปก่อน เพราะว่าโอวาริตอนนี้เสี่ยงมาก แต่โทโยโทมินี่มันยังไม่ประกาศสงครามกับผม นี่ มันยังไม่ได้อยู่ในรายชื่อศัตรูนะครับผม ก็มีโอกาสที่มันจะไม่ยึด แต่มันใกล้มากก็น่าจะยึด ลืมเดินเรืออีกแล้ว โอ้ รีบร้อนเกิน ตอนนี้ไปกี่นาทีแล้วเนี่ย งั้นเอางี้ผมจะเซฟไว้ก่อน ไซโต้ ความพยายามของคุณสูงมาก ผมขอคารวะเลย ไซโต้ อื้อหือ ฐานจำนวนนี้ยังจะยึดอีกเหรอ อ่ะ ยึดก็ยึดไป ยึดก็ยึดไป เดี๋ยวนะ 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 แพ้หรือชนะเนี่ย ชนะได้ไงเนี่ย โอ้ my god โอ้โห มันชนะได้ไง ผมอยากรู้มันชนะได้ไง มันชนะได้ไง อ่าโนบุฮิเดะก็อัพคลาสอีกแล้วนะครับผม ยิ่งเก่ง โอ้ ได้เป็นขั้นสองแล้ว อัพ อ่า อะไรเนี่ย เมลจิน อัพคลาสตรงนี้ก็เอาตรงนี้เลย Master Sword อ่า ตะกี้ผมอึ้งมากอ่ะ มีทหารอยู่ในปราสาทแค่คนเดียวนะครับผม แต่กลับจัดการในพวกนั้นได้ โห ขอคารวะอย่างแท้จริง อิมาโกะ เอ่อ ต้องรีบกลับไปโอวาริโดยด่วน แล้วก็จะไป cast สัปดาห์หน้านะครับผม อีกแล้วเหรอ ประชากรเยอะเกิน พอไหม พอไหม เยี่ยม ก็งั้นเอางี้เจอกัน part หน้านะผมกับโทคุ เอ่อ Total War Shogun ทู นะผมตอนนี้ ศัตรูมาเยอะมากตอนนี้ ตรงนี้ก็โดนเผา แต่ไม่เป็นไรมันเป็นส่วนของมิโนะ เสบียงก็หายไป เงินอนาคตก็หายไป ก็เพราะ ผมอาจจะประกาศศึกกับ อ่า โทโยโทมิก็เป็นได้ <laughs> โอเคครับ ก็เจอกัน part หน้านะผมกับ Total War Shogun ทู นะครับผม บ๊ายบาย